วันนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมคณะเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์มรดกวัฒนธรรมอิสลามและศูนย์การเรียนรู้คัมภีร์อัลกุรอานโดยนายกรัฐมนตรีได้แวะทักทายประชาชนที่มาต้อนรับพร้อมเยี่ยมชมกิจกรรมนวัตวัฒนธรรมภายใต้แนวคิด Culture Creative and Innovation ก่อนเป็นประธานการประชุมหารือยกระดับการท่องเที่ยวและพัฒนาการท่องเที่ยวในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมมอบนโยบายด้านการท่องเที่ยวและพัฒนาการท่องเที่ยวในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งรัฐบาลพยายามส่งเสริมวัฒนธรรมรวมถึงของดีและอาหารภาคใต้ขณะที่ปัญหาเรื่องความไม่สงบเกิดขึ้นมายาวนานรัฐบาลชุดนี้จะแก้ไขอย่างจริงจังรวมทั้งด่านศุลกากรด่านตรวจคนเข้าเมืองที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้สั่งการให้เร่งบูรณาการแก้ไขปัญหาอย่างทันที
ภูมิภาคนี้ก็จะได้รับความดูแลให้มีความเสมอภาคให้มีความเท่าเทียมเป็นความตั้งใจของรัฐบาลนี้ แล้วก็ในสามปีครึ่งที่เหลือรัฐบาลนี้ก็จะพิสูจน์ให้เห็นว่าก็จะพยายามแก้ไข
นายกรัฐมนตรียังกล่าวว่าการลงพื้นที่สามวันนี้เป็นสามวันที่มีคุณค่ารัฐบาลจะมาเยี่ยมเยียนอีกในปีหน้าเพื่อติดตามความคืบหน้าของโครงการต่างๆที่ได้จัดสรรงบประมาณลงมาในพื้นที่พร้อมย้ำว่าหน้าที่ของรัฐบาลจะพยายามทำและแก้ไขปัญหาต่อไปเพื่อให้เกิดสันติภาพและความสงบสุขในระยะเวลาใกล้นี้ผลิตนาถขวัญแสนสุขรายงาน